วีลคั่มแบ็กทูไทยออโต้ทูเดเวอร์เทคกิ้งเอดีฟแอนด์โฮเนสลุคแอดเดอร์สองพันยี่สิบหกฮอนด้าซีวิกเอคาร์เด็ดแฮสอิเวอร์เวดฟาบิยอนอิดบัสจัดรูทแอนด์นาวคอนฟิดเนนซีเพลย์อิงเดอะลักชัวรี่เฟียลเซกเมนต์สำหรับเอเวอร์ดีดรายเวอร์เดอร์สองพันยี่สิบหกซีวิกอีส์ออลอัพเบลรีฟาร์ดิไซส์พรีเมียมคอม포ร์ดสมูดเพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์เทคโนโลยีที่แอตแอชเชอรีเมคเซนส์ฟอร์เดลี่ยูส์อิฟยูลุคกิ้งฟอร์เอสไตร์ยีดพร แอนด์อัพสเกลเวชิพิโคลวิดอัลเพย์อิงฟูลลักชัรีแบรนด์ไพรซ์สิสซีวิกไม่เซอร์ไพรส์อยู่ฟรอมเดอะอัลไซด์เดอะสองพันยี่สิบหกฮอนด้าซีวิกลุกมอลเมเจอร์แอนด์พรีเมียมแดนเอฟเวอร์ฮอนด้าแฮสเปลฟ้าเดอะดีไซน์อินสเตดออฟคอมพลีทลี่เรียนวินติ้งอิทแอนด์แดนเวิร์กอินอิทเฟเวอร์เดอะฟรอนต์เอ็นฟีเจอร์เอวายเดอร์มอลส์คาเทกเกอร์วิดเอดักเกอร์โครมออกรอสแบล็กฟิเนชเดพิงอินออนเดอะวาริเอนเดอะสลิมเลดเฮดไลท์อาชาร์เปอร์แอนด์ giving The CA r a c o n f i d e n t Road Present Especially at night with the updated LED Signature Lighting The hood line are clean and smooth flowing naturally into the front fascia which adds a luxury-inspired e l e g a n t rather than a sporty-only look Moving to the side profile the s i v i e s long wheelbase and low roofline give it a sleek and almost coupe-like appearance The character l i n e are subtle but effective r u n n i n g c l e a n l y from front to rear without making the design look busy Honda has introduced new alloy wheel design for 2026 r a n c i n g from elegant multi-spoke wheel to sporty diamond cut finishes enhancing the premium appeal the door handle mirror and window trim feel well integrated and higher trim offer chrome or black out accents that elevate the overall look At t h e r e a r The 2026 Civic c o n t i n u e l is clean and modern ting. The e a t a i l l i h t s are redesigned with a sharper internal pattern, making the car instantly r e c o g n i z a b l e from behind. The trunk lid is smooth with tasteful b a l g i n g and a subtle integrated lip spoiler on select variants. Dual exhaust style element and a rear re bumper design complete the look, making the Civic feel more upscale and well-balanced rather than overly aggressive. สเตปอินไซด์เดอะสองพันยี่สิบหกฮอนด้าซีวิกแอนด์ดิสอิสแวร์เดอะลักชัวรี่ทรานส์ฟอร์เมชันทูรี่บีคัมเคลียร์เดอะเคบินอิสมินิมัลลิสโมเดลแอนด์เอ็กตรีมลี่เวลวิวฮอนด้าแฮสโฟกิวส์ออนคุณลิตี้แมทเทอเรียลอิมพรอฟซาวอินสุเลชันแอนด์เอเลียลแดทฟีลพรีเมียมเดอะโมเมนต์ยูซิดดาวสอฟทัสเซอร์เฟสโดมิเนตเดอะแดชบอร์ดดอร์พาร์แนลแอนด์เซนเตอร์คอนโซล วายซับเพิร์ตเมทัลลิกออเปอโน่แบล็กเอ็กเซนต์แอดเอทัตต์ออฟซูฟิสติเคชันเดอร์ซีดอาร์เรดิไซฟอร์เบเตอร์คอม포ร์ดแอนด์ซับพอร์ตวิดไฮคุอลิตี้เลเทอร์ออร์ลิเทเรตบุคเคสเตอรี่แอลไวเลเบิลอินไฮเออร์ทริมเดอร์อาร์วายซับพอร์ตีแอนด์เพอร์เฟกต์ฟอร์บอสซิตี้ไดรฟ์วิ่งแอนด์ลองไฮเวย์เจลนีเดอร์ไดรฟ์วิ่งโพซิชันอิสเอ็กซ์เซเลนต์ออฟเฟริงเคลียร์วิซิบิลิตี้แอนด์อีซี่แอคเซสทูอออลคอนโทร เรซิ่นสเปซอีส์เจเนรัสสำหรับเอคาร์ในดิสคลาสวิดอิมพรอฟลีกรูมแอนด์เฮดรูมแมคคิงอิทคอน福特เบิร์ดอีเวนต์สำหรับอแดพเปอร์เซนเตอร์เดอร์แดชบอร์ดดีไซน์อีส์คลีนแอนด์โมเดิร์นเซนเตอร์อาราวเอล่าทัสสครินอินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มได้แนวฟิลควิเกอร์แอนด์มอร์เรสปอนเซียบแดนบีฟอร์เดอร์อินเทอร์เฟซอีส์ซิมเพิลสมูทแอนด์ยูเซอร์เฟรนด์ลีวิดไวเลส์แอปเปิลคาร์เพลย์แอนด์แอนดรอยด์ออโต้ซัพพอร The digital instrument cluster provides crisp graphics and customizable v i e w giving the driver all essential information without clutter. Ambient lighting in select trim adds a subtle premium glow at night, enhancing the cabin's luxury feel. Storage space are smartly designed with a deep center console, large door p o c k e t and a spacious glove box. The trunk is also impressively roomy, making the c i v i c practical for families. t ัว p ์ช็อปปิ้ง for weekend getaway overall the interior of the 2026 Civic f e e l closer to entry-level luxury car than a traditional compact sedan under the hood the 2026 Honda Civic o f f e r a refined and efficient driving experience rather than raw power and has exactly what most b u y e r want the standard engine delivers smooth acceleration excellent fuel efficiency แอนด์ครีเอทโอเปอเรชันโฟลเดอร์สฮูวอนเอบิดมอร์เอ็กไซเมนไฮเออร์ทรีมออฟเฟอร์เอมอร์พาวเวอร์ฟูลเทอร์โบชาร์กออปชันได้โปรไวส์ฟรองก์เอมิดเบรนเพอร์ฟอร์แมนและคอนฟิดเอนท์ไฮเวย์โอเวอร์เทคกิ้งเดอะทรานส์มิชันอีสสูดและรีสปอนสีฟ์แมคกิ้งซิตี้ไดรฟ์วิ่งเอฟฟอร์เลสและสแตรสฟรีสเตียริงอีสไลท์บัดพรีเซเช่ไอดีลสำหรับเออร์บันโรดไวสติลฟีลิงสเตเบิลแอดไฮเออร์สปีด สูสต well ์เซชันทันนิงสปรีสเอเพอร์เฟกต์บาลานซ์บีทวินคอมฟอร์ตแอนด์คอนโทรลแอพซอร์บิงบัมแอนด์ยูเนเวนโรดวิดอีสต์ไวท์คีปิ่งเดอร์คาร์คอมโพสต์ดูริงคอนเนอร์ริงโรดน้อยอีสต์เวลคอนโทรลแอดดิ่งทูเดอะพรีเมียมแอนด์รีแลกต์ไดฟวิ่งเอ็กเพียริเอนต์วันออฟเดอะซีรีส์สโตรนเกสพอยท์แฮสอเวลเบียนเรลิบิลิตี้แอนด์เดอะสองพันยี่สิบหกโมเดลคอนติเนียลแดททรานดิชันคอนดัสเอนจิเนียริงเอนชูเออร์ลองเทอร์มดูรับิลิตี้โลว แอนด์เอ็กเซลเลนต์รีเซลวารูเอ็ดวานไรเวอร์แอสซิสตันฟีเจอร์คัมสแตนดาร์ดหรือออฟชันแนล depending on the variant including อัตติฟทีฟครูซคอนโทรลเลนด์คีปิ้งแอสซิสออโตเมติกอิมเมอร์เจนซี่เบรคกิ้งไบรท์สปอตมอนิทอเริงแอนด์เรียร์ครอสทราฟฟิกอัลเลอร์ด์แม็กกิ้งเดอะซีวิก not only comfortable but also very safe when it comes to pricing the สองพันยี่สิบหก honda civic position itself as a premium yet affordable option in its segment The b a s variant are price competitive, l y making them accessible to a wide range of buyer. w i higher trim offer luxury f e a t u r e at a price still lower than traditional luxury brands. This makes the Civic an excellent value for money choice for those who want style, comfort, and advanced technology without breaking the bank. In summary, the 2026 Honda Civic is no longer just a practical compact car. It has grown into a lifer. สไตล์ยีแอนด์อัลโมสลักชัวรี่เลเวลเวชิคลได้เดลิเวอร์ออนคอม포ร์ตเพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์เอเวอรี่เดย์อุตสาบิลิตี้เวอร์เตอร์ยูเอเดลี่คอมมิวเตอร์เอสมอลแฟมิลี่ออสมวันฮูสิมพลีวอนเอเรียลิเอเบิลคาร์วิดเอพรีเมียมฟีลเดอะสองพันยี่สิบหกซีวิกดีเซอร์ฟเอซีเรียสลุคถ้าคุณเพลิดเพลินกับการรีวิวดีเทลนี้อย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิกและติดตามช่องไทยออโต่สำหรับข้อมูลและรีวิวรถยนต์ลึก